กรมทางหลวงชนบทเตรียมเดินหน้าสร้างถนนสายงสาม ผังเมืองรวมเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งทางบกและทางราง แก้ไขจราจรติดขัด รองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต คาดก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรมทางหลวงชนบทเตรียมดำเนินโครงการก่อสร้างถนนสายงสาม ผังเมืองรวมเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายทางถนนให้สมบูรณ์ เพิ่มขีดความสามารถในการคมนาคมขนส่งในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย และจังหวัดใกล้เคียง บรรเทาการจราจรที่หนาแน่นในเขตเมือง และลดระยะเวลาในการเดินทาง รองรับปริมาณการจราจรในอนาคตให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการก่อสร้างถนนสายนี้มีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สองสามสาม กิโลเมตรที่สี่บวกเก้าร้อยแปดสิบห้า และไปสิ้นสุดโครงการกิโลเมตรที่สองบวกแปดร้อยสิบเอ็ด เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สองสี่สาม กิโลเมตรที่หนึ่งบวกเก้าร้อยเก้าสิบ รวมระยะทางโครงการ สองจุดแปดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร โดยจะก่อสร้างเป็นถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ สามจุดสองห้า เมตร มีไหลทางกว้างข้างละ สองจุดห้าศูนย์ เมตร แบ่งทิศทางด้วยเกาะกลางถนนแบบยก กว้าง สอง เมตร ทางเท้ากว้าง สี่จุดห้าศูนย์ เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง และกำแพงกันดิน นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ จำนวน หนึ่ง แห่ง ระยะทาง สามร้อยเก้าสิบห้า เมตร